วันนี้ทุกคนอยู่ในช่องมิกกี้แอนมาเฟียนั่นเองวู้ กระโดดได้แค่ครั้งเดียวป่ะวันนี้ ภารกิจเราก็คือการหาโอ้ยเกียพีระมิดนั่นเองนะทุกคน ป่าวันนี้จะเป็นยังไงจะป่วนแค่ไหนไปดูกันเลยเดี๋ยวขอปรับมุมมองก่อนแป๊บหนึ่งนะ จริง
ฮะ
อะไรเนี่ย ปรับมุมมองเป็นอันแรกเลยเด้อโอ้ยเชี่ย เกือบเอ๋อแล้วไหมล่ะ เอ้า อย่าโคโคโคเซน ไม่นะ
กูกำลังจะนี่เลย
โอ้ไม่นะ โอ้ไม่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 
จิ้ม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 
โอเคเมื่อกี้ เอ้ยเชี่ยไม่
ตีควายก้อนเด็ก
โอเคนะเมื่อกี้ไอ้นั่นนะทุกคนนะเมื่อกี้เราไอ้นั่นเองนะไปไปต่อเลย อืมวันนี้ภารกิจเลยคือการหาพีระมิดนั่นเองเด้อ ไปเราจะไปทางไหนดี อืมไปไปกันเอ้ยหามึงตีกูรู้เพราะเลือดกูสิลดเลือดเลือดไปล้นหัวใจแล้วนี่ เดี๋ยว กูหิวอาหารแต่ตอนไหนวะ เอ้ยเอ้ยใจใจใจเย็นใจเย็นใจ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 เย็น ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่กลัวอาหารเห็นปะ
ไม่ไม่กูมีอาหารในระแดกเลยแม่ม ว้าย มันเจ็บหูวะเฮ้ยเพื่อนกูลดไปสองหัวใจแล้วนะ
อ้าวอยากโดนไหมล่ะ
ไม่ไม่ตอนตอนนี้กูโอเคเต็มแล้วไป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 ต่อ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 
โอเค
ถ้าสมมติข้ามมาทุกคนนั้นเราจะ เฮ้ยเพื่อน
กูตีกูตีกูตีให้มึงไปก่อนกู
ไม่ไม่ไม่ต้องเสือกตี เร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมาเอาเชี่ยได้ไหม ไม่ โฆษณาบ่อยเกินไปแล้วเนาะโอเคนะทุกคนนะตอนนี้เราถึงที่ทะเลทรายแล้วนะทุกคนนะ
มา ไอ้กี่หายเลยอะ
โอ้ยเอ้ยสิตีกูดูเกินไปแล้วเด้อ เฮ้ยเพื่อนมันบ้าหรือไงอะไรของมึงเนี่ย
หืม หืม
สงสารกูกูเพิ่งแดกข้าว ไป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 หาต่อกันไป
บอกกี่อีอีพี่หาห้องห้องหานั่นบอกหาหมู่บ้านอ่ะ
หาอีพี เออเออก็น่าสนใจนะเดี๋ยววันนี้เราต้องหาอะไรนะเออลืมแล้วเออพีระมิดพีระมิดเออ
พีระมิด
ไปเราจะไปหาตรงนู้นนะ
กี่อันอันถ้ามึงอยากสร้างบ้านมึงบอกไหมกับกู
เนี่ย ไม่ไม่ไม่กูไม่เอาไม้กูจะไม่สร้างบ้านพวกกูสิขุดดินอยู่เอาเฮ้ย sugar cane อันแน่กูจะเอาไม่เอาเชี่ย
ไปไปก็เลย
กู sugar cane
นี่เก็บมันคือคำเร็วแท้
ก็ข้ามเร็วสิเราเพิ่งเพิ่งเล่นเองนะ น้องปัญญาอ่อนหรือปะเนี่ย กูอยู่ริมทะเลทราย กูว่ากูไม่เอา sugar cane ดีกว่าเอาแล้วมันดูลำบาก
โอเคไอ้ที่ฟังเคยกูเห็นกูเห็นอีกอันหนึ่งเลย
กูเห็นอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยน้องเป็นบ้าหรือเปล่าโอ้เก็บสิครับ รออะไรเก็บดี วัตถุดิบของเราก็คือข้าว
กี่มันข้ามหมดเด้
เออกูรู้แล้วกูรู้แล้ว เออหน่อย ใช่วิธีเดิมวิธีดีวิธีเก่า อ่าน้องทำไมน้องไม่ไปขุดกระบองเพชรมาให้พี่อ่ะเอามาเยอะๆเลยเด้อเฮ้ยไม่ต้องขุดกระบองเพชร น้อง
บาย
อย่าบอกนะโฆษณาใช่โฆษณา
เออใช่
โอเคขุดต่อเมื่อกี้โฆษณาเกินไป เร็วๆขุดขุดมาขุดมาเดี๋ยวเดี๋ยวจะต่อขึ้นไป นี่อะไรของกูวะเนี่ย
เออพอดีเลยบีท็อปปักกัน สว่างแล้ว
พ่อกระเทือน creeper มันระเบิดดากุล เฮ้ยน้องทำไมไม่ไปขุดกระบองเพชรมามึงปัญญาอ่อนหรือมึงตั้งใจโง่
เอ้าอยู่กับกูไหมล่ะ
โอ้ไม่นะ creeper ชัดเจน
ไหน
เปิดเปิดให้กูซะเดี๋ยวนี้ด่วนเลยกูไม่ไหวแล้วกูจงไปเร็ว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 หน่อยเร็วเร็วหน่อยเร็วเร็วหน่อย ไม่ไม่ไม่สมบูรณ์
ออกมา
มันมาเร็วบักเวน
อินเดอร์แมน
เข้าไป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  โอ้ย
พอดีว่าซอยหัวกูก่อนนะบอกสเกลตัน
เอ้าบอกเวนี่กะไม่ให้กูขึ้นเลยแล้วไง
คุดโลดกี้
อุ้ยเชี่ยรู้ลาดลาวก่อน อันนี้มาเลยอีเด็กเปรต
ตีขามเด้
อ้าว ฟาร์มเวลเฮ้ยตีกะบ่เอา ขึ้นมาฟาร์มเวลก็กูซื่อๆนี่ ขึ้นมากะขึ้นมาแม่
บอก
รับเวลข้างล่างบ่ โอเค ได้เวลวะน่ะ
เออได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
แล้วมันเป็นบาร์ขุดลงไปข้างล่างอีกแล้ว
โอ้คุดแต่นั่นเด้
โอ้ยหน่อโฆษณาก็สิเกิดเกิดเลยโอ้ยมา โอเคต่อกันเลย มายังไหมอะไรจะมาไหมมีอะไรจะส่งเสียกูไหม ถ้าสมมติมี
อีกี้
creeper นี่กูตุยนะ
กี่กูบอกกันเด้ กูมองหน้ากันนั่น
ฮะ นาย Enderman อ่ะนะ
เออ
มองด้วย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 
บอกเลย
อะไรมาอยู่กับกูด้วยยังไงวะกูงง
ก็พ่อกูคุดเด้
แป๊บนึงขุดนะ
กูคุดให้มึงอันนี้อยู่ ฮะ
โอเคได้ได้ได้
ขอบคุณเพื่อน โอ้โหไม่มีโคตรหลายเกีย ตั้งสามสแต็กอะ
อือฮึ ได้ละแล้วก็ปูพื้นต่อเลย
โอเค
ที่จริงตรงนี้มันสามารถเป็นที่ตั้งหลักเขาได้ด้วยนี่ เออก็ขอมาอีกเนี่ยก็ขอมาเนี่ยสักหนึ่งอันสักสองสามอัน
กูมีเยอะเลยแหละ
เอาแค่สี่สิบเจ็ดกับพ่อแล้วก็ เฮ้ยไม่เอาไม่ต้องขุด
เอาเอาไปเอาไป
<laughs> ดื้อดึงเกิน เออกูรู้แล้วอีเด็กเปรต อ่าเรียบร้อยโฆษณาต่อกู โอเคมาแล้ว
เย่
ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งขุดน้องใจเย็น อะไรเอามาให้กูพ่อมึงเหรอสมหน้าไหมล่ะ เฮ้ยน้องอย่าตีกูดู กูสิตาย เฮ้ยกะคุณไม่ออกให้กูดิ
ฮะ
เดี๋ยวละบันต้องเสือกหรอก
ควานกูหาย
<laughs>
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวยิน
กะออกขึ้นมาท่าแม่เร็วๆอุ้ยบุกเวน กูสิว่างยังเหลือของกูแล้วที่นี่
ขออุดก่อน
กูวางบ่ได้ เอ้า ไอ้เชี่ยเกมบั๊กไว้ทุกคน อะไรวะเกมบั๊กไงโอ้นี่ไงทุกคนฐานลับเราเออตี
ออกดิกูจะมองไหนนะแม่
ตีได้ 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 ตีได้
กี้กูมองหน้า
ต่อได้ ต่อได้ไหม โอ้ไม่มองไม่มองก้มหน้าก้มหน้าอยู่
มันมันอันนี้กู กี้ป้าเป็นบอดี้ทีม
ไม่ไม่ไม่เลย
ป้าเป็นบอดี้ทีมก่อนบักนะ
เอามันเป็นอย่างวะ อ้าวบอกควาย